ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ดิฉันเครียดกับขาดิฉันนั่นเนี่ย
ทำไมคะ
ทำไมคะ
โอ้ยไม่รู้จะไขว้ทางไหนแล้วคุณ
เมื่อยเหรอคะ
คะใหญ่ค่ะ
อ๋อ
เพราะอ้วนนี่แหละค่ะ
ไม่ทีวี หลอกตา
คุณเก่งนะคุณทำยังไงขาของคุณเล็กนิดเดียวอ๋อ
ไขว้ให้สวยเรียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ไงเรียว
อย่างนี้เรียวนะคะต้องนั่ง
อื
ดิฉันนั่งมองเอ๊ะทำไมขาน้อง
ม
มีเทคนิคนิดนึงค่ะเทคนิคนิดนึงเอียง
บีมเล็กลง
ส่วนดิฉันก็หลบอยู่หลังโต๊ะอย่างเดียวค่ะ
เอียง
<laughs> ไม่อยากจะ
โชว์
อ่า
โชว์
ไม่ได้โชว์ไม่ได้
โชว์ไม่ได้เพราะว่า
มองไม่เห็น
<laughs> ไม่อยากเห็นทางม้าลาย
ดำสนิท อ่ะโอเคมาดูในส่วนของ
รออยู่รออยู่
อ่า
เบรกนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
กฎเหล็กที่ต้องรู้ ในการให้ยาลดไข้สำหรับเด็กอันนี้สำคัญมากเลยนะ
เอาเหรอ
ให้ผิดขนาดให้ผิดนี่โดสเขาเนี่ยอันตรายได้นะ
อืมค่ะ
เอายาไอ้นั้นไงแผ่นแปะ
อืม
ใช่แต่ว่าก็คือแปะอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องลดไข้ด้วยต้องให้ทานยา
หลาย
ต้อง
ลดไข้
วิธี
ให้ทานยา
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเด็ก เป็นไข้ขึ้นสูงมากๆเนี่ยทำให้เขาช็อกได้
พาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ไม่ทันค่ะคุณ
อ่ะโอเค
ก่อนอื่นเราต้องคอยเช็ดตัวให้เขา
ใช่
ค่
ด้วย
ค่ะก็คือ
ะค่ะ
การใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการความป่วยไข้สำหรับของคนแต่ละวัยนั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกันค่ะยาบางชนิดเหมาะสำหรับผู้ใหญ่แต่บางชนิดเหมาะไม่เหมาะสำหรับเด็ก
อืม
ก็คือผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยไม่สามารถทานยาชนิดเดียวกัน
ค่ะ
ได้
อ้าวถ้าทานด้วยกันได้ก็แย่สิมีคนมาแย่งดิฉัน
ค่ะ แพทย์
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เภสัชกรหญิง
ไม่เกี่ยวนะ
ฤดีลำพา
อ่า
ตันนามัยนะคะเภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลเด็กกล่าวว่ายา
อ่า อ่าฮะ
แก้ปวดลดไข้ทั่วไปมีอยู่ด้วยกัน3ชนิด
อืม
อืม
ชนิดแรกที่รู้จักกันดีคือพาราเซตามอล
อันตรายมาก
ใช่ค่ะอีกตัว
ค่ะ
อืม
ที่ชอบใช้กันก็คือแอสไพรินแต่
อืม
ค่ะ
รู้สึกว่าช่วง เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อย
ไม่ค่อยใช้แอสไพรินกัน
ให้ ใช่ส่วนมากจะเป็นพารา
อืม
ค่ะ
พารานี่แหละดีแล้วทำลายตับ
เซตามอล ตัวสุดท้ายอันนี้เราชอบใช้เป็นการส่วนตัว
อืม อะไรคะ
อะไร
เราว่ามันแรงแต่อาจ
อะไร
อะไรอ่ะ
จะไม่ดีสำหรับบางคน
เป็นโรคจิตไม่เหมือนชาวบ้าน
ค่ะ
ไอบิวโปรเฟน
อ
อืม
แรงมาก
๋อ
คืออะไรอ่ะช่วยด้านไหน
ไอบู ไอบูโปรเฟน
เป็นตัวเป็นยาแก้ปวด ลดไข้ที่แบบ
ปวดมดลูกด้วยปวดไข้ด้วยปวด
แรงแรงอ่ะ
ค่ะ
ทุกชนิด่
ใช พาราเซตามอลนั้นคือเราเป็นปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเป็นยาที่ไม่เขาเรียกว่าไม่รุนแรงไม่ให้
อืมไม่รุนแรงแต่ว่า
ข้อมูลอีกแง่หนึ่งนะสำหรับเด็กไม่รุนแรงใช่ไหมข้อมูลจริงใครที่ทานพาราเกิน5
ใช่ค่ะ
วัน มีโอกาสเป็นโรคตับ
ถูก
อืม
แล้วคุณแม่ของเพื่อนเสียชีวิตมาแล้วรักษายากดิฉันบ่อกคนอื่นแต่ต้องบอกตัวเองด้วยเพราะว่าทาน
อื มใช
ชอบ
ทาน
เยอะ
ทาน
เยอะใช่ค่ะ
ดิฉันไม่ชอบทานยาคุณ
แต่ว่าต้องทานใช่ไหมเพราะว่าป่วยหนัก
อ๋อ ดิฉันไม่ พาราเด็กๆเท่านั้นดิฉันสเตียรอยด์เท่านั้น
อืมค่ะ
อ่ะฟังกันต่อค่ะ
ค่ะ
พาราเซตามอลนั้นปลอดภัยที่สุดส่วนอีก2ตัวนั้นไม่แนะนำให้เด็กทานนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามีผลทำให้เกล็ดเลือดไม่ค่อยแข็งตัวเลือดไหลง่ายอย่างเช่นแอส
ไม่แข็งแรง อืม อืม
อืม
ไพรินหมอจะไม่แนะนำเลยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออก
อ
อืมืโอ้ยไข้เลือดออกก็ห้ามทานย
ม ก็จะทำให้เลือดออกเยอะ
ใช่
า
กว่าปกติ
ค่ะ ก็คือทำให้เลือดไม่แข็งตัวนั่นเองทำให้เลือด
ใช่
อืม
ไหลใช่
ค่ะ
ไข้เลือดออกไม่ได้เลือดออกนะคุณ
ไม่คุณสาวถ้าสมมติว่าเป็นมากๆเด็กออกหูออกอะไรอย่างนี้ได้นะอันตราย
อันนั้นคือเสียชีวิตแล้ว
อันตรายได้มีโอกาสมีโอกาสค่ะ
อันนั้นคืออ่า อ่า
ค่ะ
และในขณะที่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าไข้เลือดออกหรือเปล่าแนะนำให้เลี่ยงไปก่อนก็คือไม่ให้ทานแอสไพริน
ค่ะ อืม
ให้ทานพาราเซตามอลไปก่อนเนาะ
ค่ะ
สำหรับเด็กส่วนไอบิวโปรเฟนอาจจะใช้ได้ในภาวะที่มีไข้สูงนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะออกฤทธิ์เร็วกว่าพาราเซตามอลก็อย่างที่บอกว่า
อืม อืมถูกต้อง
ฤทธิ์ออกฤทธิ์เร็วแล้วก็
คุณชอบอะไรซาดิส
โอ้ชอบ
อืม
เร็ว
ไอ้รวดเร็ว
รุนแรง
รอไม่ได้ค่ะคุณ4 ชั่วโมงไม่ไหวปวดหัวหัวจะ
รุนแรงรอไม่ได้ ทำไมถึงรอ
อืม
ระเบิด
แฟนได้อ่ะ
คุณอะไรอ่ะแค่นี้นะคุยเรื่องยาอยู่
ไปเรื่องนู้นเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
เออ
เด็กแรกเกิดถึง6เดือนนะคะต้องระมัดระวังในการใช้ยาลดไข้เพราะว่ามีผลเสียต่อตับได้นะคะและ
อ่า อันตรายอืม ค่ะ
ค่ะ
ควรใช้การเช็ดตัวบ่อยๆให้เด็กดี
อืม
อืมค่ะ
กว่าใช่ค่ะแล้วก็ใช้ยาพาราเซตามอลดีที่สุดนะคะแล้วก็มีให้เลือก3ชนิดก็คือชนิดหยดสำหรับเด็กเล็กๆนะคะและ
อืม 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 ค่ะ
เด็กที่กินยายากขนาด1ซีซีต่อน้ำหนัก10กิโล
อืมค่ะ
ล่อให้เป็นคุณล่อเด็กยังไงเวลาเด็กทานยา
ล่อเหรอคะ
อืม
ล่ออะไรคะ
ล่อแบบว่าเออต้องทานยาก่อน
กล่อมใช่
อ๋อ
นะ
ไหมแค่กล่อมใช่ไหม
อ๋อโอโอใช้ศัพท์แรงปะ
ก็คือถ้าเด็กเขาได้กลิ่นยาเขาก็จะไม่อยากทานแล้วก็จะแบบใส่กับน้ำหวาน
เออ อ๋อ เอาเหรอ
อืม
ใช่ใส่กับเฮลบูบอยใส่กับ
จริงเหรอ
ของที่มีรสหวานๆใช
ใช่ค่ะผสมน้ำหวาน
ถ้าน้อง่หมาล่ะ
น้องหมาเขาเหมือนกันก็ใส่กับของหวานๆให้เขาแบบจับกรอก
ก็ชงน้ำหวานแล้วก็ผสมกับยา
หมาก็ไม่กิน หมาก็ไม่กินหวานนะคุณ
อืม
มันไม่ได้ใช้หวานขนาดนั้น
ดิฉัน คุณมีลูกไงดิฉันมีหมามันต่างกันคุณผู้ชมขนาดเข้ารายการเนี่ย
แล้วคุณจะมาถามได้ไงคะหมากับลูกไม่เหมือนกัน
ดิฉันอยากรู้ว่าเทคนิคของหมากับคนใช้ได้กันหรือเปล่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะน้องหมาเขาก็อาจจะแบบว่ามียาของเขาโดยเฉพาะ
ดิฉันล่อหลานชายดิฉันเวลาทานยาทำไงอุ้ยอร่อยมากเลย ขมที่ผายเลย <laughs> ทำท่ากินได้
วิธีล่อของดิฉันก็คือบอกว่าเดี๋ยวทานยาเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
อ๋อ
ไปไหม
อืมทานค่ะเพราะ
อืม
เออเหรอ
ว่าเขาอยากไปเที่ยวไง
นิสัยไม่ดีนะแม่เขา
อ๋อค่ะ อืม
มีวิธีหลอกล่อ
เออ
ค่ะ
เออ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะหลักการทานยาสำหรับเด็กที่มีอายุ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะขอโทษค่ะ
6 เดือนถึง
ที่มีน้ำหนักขอโทษค่ะ10 กิโลกรัมก็คือให้1ช้อนชาหรือว่า5ซีซีขึ้นไปสำหรับเด็กโตก็1ช้อนชาต่อน้ำหนัก20กิโลกรัม
อืม อืม
อืมค่ะ
ของเรานี่เกินขนาดนะคนอื่นก็กินกัน2 เม็ดเอ้ย1 เม็ดเราสอง
อืม
อืมค่ะเฉพาะ
ปริมาณไม่เหมือน
จริง
พี่เจนแล้วอ่ะเพราะ
กันเลยอืม
ๆจริงๆคุณจริงๆคุณพี่คะทานยาเนี่ยเขา
พี่เจนอาการหนัก
ค่ะ
ต้องคำนวณน้ำหนักด้วยนะไม่ใช่ว่าเราอยากจะทานขนาดไหนไม่ได้นะ
ใช่
คุณคิดอย่างนี้แล้วกันคนอื่นฝังเข็มกลับมาดีดิฉันฝังเข็มกลับมาไข้ขึ้น
ทำไมอ่ะ
มัน
นอนเกรงค่ะ
อ๋อทำให้กล้ามเนื้ออุยตายฉันตกใจคุณลูก
คุณ คุณคะ คุณอิ๋วน่ารักมากค่ะตอนไปโอ้ไปเลยพี่เจนไม่เจ็บไม่ปวดพอไปถึง
ไปเลยค่ะ ค่ะ
อย่างไรคะ
เล่าดิ
ให้พี่เจนก่อนเลยค่ะดิฉันคนสุดท้าย
อืม เออ
ปอดใช่ไหม
<laughs> ป๊อต
น่ากลัวพี่เจนดิฉันอยู่ตายแล้วว่ะถึงคิวดิฉันแล้วเครียดนะคะโอ้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
20 เล่มค่ะ20 เล่ม
อ้าวหมดลงแล้วเวลาหมดลงแล้วอ่ะโอเควันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนค่ะพบกัน
คุยไม่ได้แล้วเออเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันใหม่วันพรุ่งนี้ ค่ะ
ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ